ดีนะอุนเตอร์ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดมอดอะไรไม่รู้ไปหาจาก Google มา ไม่แจกด้วย ไปอยากลองตัดไม้ต่อ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักคน
ด้วยทุกคน อันนึงนะทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งไอ้นิวนะทุกคนซึ่งวันนี้ที่เราจะแกล้งไอ้นิวเราจะแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไก่นะทุกคน
หนึ่งสแต็กเดี๋ยวค่อยไปหาอย่างอื่น
ไก่ นะทุกคน มาแกล้งเดินไปเดินมาตึ๊ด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 
เอ้ยไก่ อ้าวมาได้ไงเนี่ยไก่เดินตามด้วย ขี้เกียจตัดไม้ละ
ไก่บินไก่บินไม่เคยเห็นไก่บินแน่นอนปับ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 ไก่บินไก่บินปับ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 ตีด้วย
เอ้ยไก่บินได้
ปับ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 บินปับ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 
ไก่บินได้
นี่แม่ช่วงนี้ปลดล็อกกัญชาทุกคนไก่สูตรกัญชาแล้วปับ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 เนี่ยต้องพิมพ์ไปก่อนนะทุกคนสวัสดีงับ
สวัสดีครับอุ้ยไก่น้อย
เฮ้ยชื่อไก่น้อยเราชื่อไอ้ไก่น้อยนะทุกคน
เราชื่อไก่น้อย
ชื่อไก่น้อยเอ้าดูมันดูดิ
ตัวเล็กอยู่แล้ว
เขาบูลลี่ส่วนสูง
ดูดิหน้าไก่เลย
หน้าเหมือนไก่ใช่หน้าเหมือนไก่
แก่เลยเหรอ ไก่ที่เกิดมาได้กี่วันเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันระเบิดไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยยิง
ไปแล้ว
ไก่ไก่ไล่ลายนิวไก่ไล่ลายนิวทุกคน
สายพันธุ์เดียวกับไก่
สายพันธุ์เดียวกันกับไก่นกอินทรีเฮ้ยจำมาเหม็นนี้นกอินทรี ต้องหาอาวุธอะไรฆ่ามันละ
Nope.
วิ่งแล้ว
แค่โยนดาบให้มันดีกว่า
น่าจะพ้นละไก่
เฮ้ยสวัสดี มีดาบให้เอ้า
ไก่โยนดาบให้
ทำอะไรอ่ะจะทำอะไร อุตส่าห์โยนดาบให้นะเฮ้ย
ปังอยู่
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่ หนีไก่อยู่
เอ้าไอ้แก่หนีไก่ทำไม
ไปแล้วหนีไก่
ไม่ต้องหนี เป็นเพื่อน กันไหมไอ้นิวปิงไอ้นิวปิงทุกคน
ไม่น่าครบเลย
โอ้โหดูดิ
ระเบิดด้วย
เราแค่หยอกเล่น
ไปแล้ว
ไก่ไล่ลายนิวไก่ไล่ลายนิวทุกคน
หยอกเล่น โอเคไม่เป็นเพื่อนละ
อ่ะ ไม่
เอาก็หยอกเล่นไม่ใช่เหรอ
วางระเบิดหยอกเล่นไอ้แก่ไม่ใช่ ลองทำเป็นช่วยเว้ย
อ๋อวางระเบิดหยอกเล่น
นี่ โยนขวานเหล็กให้
ไก่ให้ ตอบแทนบุญคุณ
เฮ้ยทุกคนผมเล่นเทพพลักษ์ดีกว่า
เสียงอะไรเนี่ย
ขวาน
มดอะไรไม่รู้ขวานที่เจ้าโยนมาตกภาษาไทยอ่านไม่ออก
เอ้าแก
ใช่ขวานนี้หรือไม่เอ้ยขวานที่เจ้าโยนมาใช่ขวานนี้หรือไม่
นี่
ยังไม่มีขวานสีฟ้าเลย
แล้วขวานนี้ล่ะ
ไม่ใช่ไม่มีขวานสีทอง
แล้วโอ้ยโยนผิดอันโยนผิดอัน
อันนี้ไม่เกี่ยวนี่มันปืน
แล้วอันเนี้ย
อันนี้แหละ
เฮ้ย
เอามาคืนทำไมเอาไป
แกเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเอาไป
แกเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก
ให้หมดเลย
เดี๋ยวฆ่านกโชว์เลยเฮ้ย
เฮ้ยคนซื่อสัตย์แต่ไม่ดีนี่ทำตัวไม่ดีนี่ทำตัวไม่ด
เอ้ยี ยิงทำไม
ยิงทำไมทำตัวไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเราพาไปลงเหมือง
ยิงทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยมาดูปราสาท นี่ปราสาทแล้วมีซอมบี้ด้วย
เฮ้ยลากขึ้นมาทำไม
เราจะปราสาท เนี่ยปราสาทโยนยังไง
Bye, have a great time.
ไป
เออ เกือบตาย
<laughs>
มีซอมบี้เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไอ้นิวจะตายไม่
โอ้ แล้วเอามีปืนด้วย
ผมลากประมาณนี้ดีกว่า
เอ้ย
ตามมาตามมา
ไก่แรงเยอะจังเลย
ไก่แรงเยอะใช่ไก่แรงเยอะ เฮ้ยไอ้นิวค้างอะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยขอปืนยกบ้างหน่อยเอ้ยขอปืนยกบ้างดิ
ไอ้นิวเน็ตปิงอะ ไม่ให้
อยากได้อยากได้
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ อะไรปืนยกวัตถุอะไร
ไปแล้ว
ไปไหนอะเฮ้ย
ไปหาที่สร้างบ้านละ
เฮ้ยจะสร้างบ้านเหรอ เดี๋ยวหาที่สร้างไม่ต้องลงเหมืองต้องลงเหมืองก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงเหมืองก่อนยกมา
เราต้องลงเหมืองก่อนไม่ได้ไม่ได้
หาเหมือง เหมืองอยู่ไหนเหมือง
ทำไมเนี่ยจะสร้างบ้านก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงเหมืองก่อนต้องลงเหมืองก่อนทุกคนไอ้นิวหายเฮ้ย
เหมืองค่อยลง เออ ตัดไม้ไปสร้างบ้านละ
เอ้าเธอไปอยู่นั่นได้ไงอะ เฮ้ยมันหนีพลังวาร์ปได้อะ นี่
เอา
มาลงเหมืองมาลงเหมือง
อะไรจะตัดไม้สร้างบ้าน เหมืองเล็กนิดเดียวเอง
ทำทางให้อ่ะ ขุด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 
เฮ้ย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  อะไรเนี่ย
ทุกคนผมหาเหมืองไม่เจอทุกคนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมไปหาเหมืองก่อนแล้วกัน
สร้างบ้านละ
เฮ้ยทุกคน
ขอที่ไก่ขุดต้องวิ่งไป
ผมใส่ resource pack X-ray นะทุกคนมันใส่แพ็กเอ็กเรย์ก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าเราต้องแกล้งไก่นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่แกล้งไก่เราต้องแกล้งไอ้นิวนะทุกคนผมเลยจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเอ็กเรย์นะทุกคนไอ้นี่อะไรอะเหมือง
ไปไกลที่สุดแล้ว
นี่เลวีผมจะรีวิวนะทุกคนผมพามันลงเลวีเนี่ยเดี๋ยวผมจะ teleport มาทุกคน
โอ้ ไก่หายไปไหนเนี่ย
มานี่หน่อย
เอ้ย
นี่
โอ้
เหมืองเพชรปลาเพชรปลาเพชรปลา นี่เพชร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 เอาไม่เอาเพชรด้วยดูดินี่ทุกคนไอ้นิวลงเหมืองแล้วทุกคน
อ้าว
ฮึบ
เอ้ย ไอ้มาแกล้งมาช่วยนะไก่น้อย
แกล้งจะแกล้งหรือจะมาช่วยตายตายตาย เฮ้ยไอ้นิวตายนะทุกคน
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เราจะให้มันตายง่ายๆแบบนี้ไม่ได้
โอ้ตายต้องเริ่มใหม่หมดเลย
นี่กลับมาซะ
เอาไก่น้อยรับมา
รับมาเอาเกาะให้ยังไงล่ะเกาะเพชรเลยนะ
ตัวอะไรเนี่ยไก่น้อย อุ้ยชุดเกราะเพชร โอ้โห เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไก่น้อยน่ากลัวไอ้หนอกไก่น้อยน่ากลัว
พูดไม่หยุดเลย
ตูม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  เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเฮ้ยมันอยากสร้างบ้านใช่ไหมทุกคน เราต้องช่วยมันสร้างบ้านเอ้ามันตายอีกแล้วอ่ะทุกคน
เอ้ยตายแล้ว โอ้ยอยากสร้างบ้านแล้ว
กลับมาของกลับมาของ
เอาชีวิตรอดถ้าไม่ได้สร้างบ้านเหมือนไม่ได้เอาชีวิตรอดเลย
เฮ้ย difficult peaceful มันอยากสร้างบ้านเลยทุกคน ให้มันเก็บของก่อนเดี๋ยวผมพามันขึ้นไปด้านบน
เก็บของก่อนเก็บของ
นี่นะทุกคน ตามมันนี่ซะ
อ้าว กางเกงหายอะ
อ้าวกางเกงหาย
ไปแล้วไปแล้วหนี
หนีอะไรไม่ได้ห้ามหนี
ไปอยู่กับไก่น้อยอะ อุดด้วยอุดนี่
เฮ้ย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 จะพาไปสร้างบ้านนะเฮ้ย ตามมาตามมา
เอ้ย
จะพาไปสร้างบ้าน เฮ้ยไอ้แก่นี่ บอกก็จะพาไปสร้างบ้านยังไงล่ะ อุดทำไมอะระเบิดเลย ปั้ง จะพาขึ้นบน
พาขึ้น ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นเองได้
ไม่จะพาขึ้น ขึ้นมาซะ
เอ้ย
แงน
โอ้ขึ้นงี้เลยเหรอเอ้ย
โอ้ย กดผิดแงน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 เอาขึ้นมาดิเออขึ้นมาแล้วแงนนี่อยากขึ้นบนอยากสร้างบ้านอยากสร้างบ้านโยนไปนะ3 2 1ปั๊บติดต้นไม้
ผมเมื่อไหร่จะโดน
อ่ะโยน TNT ให้
เฮ้ยที
ผมจะสร้างบ้านให้มานะทุกคนมันจะมีบ้านสำเร็จรูปอยู่ใช่ปะ
ไก่น้อยให้ของดีมาเอาไปสร้างบ้านดีกว่า
บ้าน Magic House เป็นไงอ่ะ
<coughs> พูดดังไม่ค่อยได้เลย
โอ้ยนี่คือ Magic House ไอ้นิวไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยวผมขังมันไว้ใน Obsidian ก่อนดีกว่า
ขอ ดีนะไก่น้อยหายไปละ
ใช่ไก่น้อยหายไปแล้ว นิวตีน LL หาไอตีน LL
เอ้ย อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไร
ดูนี่ดูนี่
มาขังทำไมเนี่ย ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยดูก่อนอย่าเพิ่งขุดดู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 
ดูอะไร เฮ้ยบ้าน
นี่บ้านเอามันบ้าน
โอ้
เป็นไงสร้างบ้านให้แล้วทุกคนปรับใช่ไหมทุกคน
สวยมาก
อ๋อตกแต่งบ้านสวยมากเลยสวยมากอุ้ยอุ้ย
เออ
difficult hard นี่ตายตายไอ้นิวตายทุกคนเป็นไงทุกคน <laughs> สร้างบ้านให้เลยก็พังบ้านบ้านอีกแล้วทุกคน
เอ้ย โอ้
<laughs> ทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปแนวแกล้งแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนก็ทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนแล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แนวแกล้งแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกให้ผมมาทำมันเยอะๆนะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้